ขับรถแทรกเตอร์สร้างชีวิตใหม่ เป็นที่รักคนในหมู่บ้านบ้านไร่อุตรดิตถ์ ยิ่งใหญ่ อายะนันท์ ในวัย 68 แทบจำไม่ได้เคยเป็นถึงพระเอกเบอร์ 1 เป็นนักแสดงที่มีผลงานสร้างชื่อจนเป็นที่รู้จักตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องสวัสดีคุณครูและอีพริ้งคนเรืองเมือง ทั้งในภาพยนตร์และละครทำให้ยิ่งใหญ่ อายะนันท์ขึ้นทำเนียบดาวค้างฟ้าอีกหนึ่งดวงที่ปุ๊ปิยมาศวงยกุล พิธีกรรายการดาวในดวงใจทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลข 10 เรียกได้ว่า ถ้าเราย้อนไปในยุค 80 นั่นคือยิ่งใหญ่อายะนันท์ที่เรียกได้ว่าขึ้นทำเนียบดาวค้างฟ้าอีกหนึ่งดวง โดยเขานั้นแจ้งเกิดจากผลงานมากมายตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง สวัสดีคุณครูและอีพริ้งคนเรืองเมืองทั้งในภาพยนตร์และละครก่อนที่จะผันตัวไปทำงานเบื้องหลัง จนได้รับรางวัลเมขลานั่นเอง และหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปกว่า 20 ปี โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมายลโฉมหน้าของเขาหลังจากที่ไม่ได้เห็นมากว่า 20 ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะตอนนี้เขาเองนั้นเป็นถึงนายกเทศบาลเลยทีเดียว ซึ่งยิ่งใหญ่ได้เล่าถึงเส้นทางในวงการบันเทิงว่าการก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ไทย เริ่มจากคุณอดุล ดุลยรัตน์มาแสดงภาพยนตร์ แล้วก็พอดีผมอยู่ในสังกัดนั้น แล้วคุณอดุลก็ไปบอกว่าคนนี้เล่นได้เลยนะ กับบทนักเรียนที่หาอยู่เขาจะทำเรื่องสวัสดีคุณครู ในเรื่องผมจะรับบทแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งเป็นไฮโซเป็นลูกของแม่ชูศรีเป็นแม่ผมโอลูกคือจะเอาแต่ใจตัวเอง คุณสุชาวพงษ์วิไลเล่นเป็นครู เรื่องนี้คือประสบความสำเร็จเลย เปิ้ลจารุณีก็เก่ง เป็นคนน่ารัก เป็นผู้นำ มีน้ำใจมาก จากนั้นก็แสดงไปเรื่อยๆ ของสังกัดศรีบุญเรืองฟิล์ม จนไฟว์สตาร์มาขอตัวไปเรื่องไร้เสน่หาของคุณชนะคราประยูร เล่นเป็นหนุ่มแล้ว สาวแก่มาชอบก็เล่นกับหมี พิสมัยวิไลศักดิ์ โดยปัจจุบันนี้เขาเองใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดเมืองอุตรดิตถ์กับครอบครัว ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นชีวิตที่เรียบง่ายและสงบมากๆทีเดียว เห็นแล้วอิจฉาเลย โดยเขาได้ให้เหตุผลของการหายหน้าหายตาไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดว่า แล้วช่วงนั้นงานยุ่งคุณพ่อ และคุณแม่ไม่สบายก็ไปเยี่ยมคุณแม่บ่อย ช่วงนั้นงานก็น้อยลงด้วย และไปลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน เราก็ได้คะแนนท่วมท้น ก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้กลับมาสู่วงการบันเทิง 20 กว่าปี ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ